สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่สะพานข้ามแม่น้ำริเวอร์แควนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ย้อนแสงอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่เขาก็จะมีงานด้วยค่ะ ถึงวันที่เก้า เดือนธันวาคมนี้นะคะ แสงสีเสียงค่ะ
ตรงสะพาน
นี่ค่ะ นี่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำริเวอร์แควนะคะ เดี๋ยวก็จะนั่งรถไฟผ่าน สะพานนี้นะคะ
Yo creo que sí.
นั่งรถไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะไปจอดที่ถ้ำกระแซค่ะ
Eh,
นี่ก็จะเห็น ระเบิดด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ใช้แล้ว ระเบิดที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ใช่ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
A ver, aquí.
ก็เราก็ถ่ายกันแค่นี้นะคะ คงไม่ได้เดินไป
Y ahí está, muy bien.
ข้างในนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ ให้ดูกันว่า บรรยากาศของสะพานแม่น้ำริเวอร์แควเป็นยังไงนะคะ
Si no que no echen ellos una así.
เดินไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
อ๋อ
แค่นี้นะคะ แม่น้ำริเวอร์แควค่ะ จะมีเวทีด้วยนะคะ จะมีการแสดงตอนกลางคืนนะคะ
זה הגשר בעצם. למה הוא אמר לו שלא? זה הגשר על נהר קוואי.
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟ ตรงโน้นนะคะ เห็นป้ายแดงๆนั่นไหมคะ ต้องเดินไปค่ะ แต่ตอนนี้รอลูกค้าสองท่านนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ